สบายดีทุกคนมันนี้ก็มาพบมาพอคือเก่าเนาะกับสองประธานไก่ซอนพบกันเป็นประจำจันทึงซุกเวลาสีม่วงถึงหาหมูนั่นเองเนาะกะบบัดดพบกันมาสองมือแล้วทุกคนเนาะมันนี่ฮักกระิมาอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินเนาะมันนี้ว่าขึ้นหรือลงเนาะสำหรับเงินบาทแลกเงินกีบเนาะกะบผลได้มางใหม่เนาะยังไงกดติดตามสองประธานไก่ซอนกับฝากทุกคนกดติดตามหนึ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะอ่าแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนเนาะเอออย่างน้อยก็ให้กำลังใจประธานไก่ซอน เออมาเห็ดคลิปสูมือเนาะอ่ะมันนี้ครับภาษีมาอัปเดตอ่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินเนาะมันนี้วา่าเงินบาทเป็นยังไงเนาะขึ้นหรือลงเนาะสำหรับอ่าคนที่อ่าขี่จากแลกเงินเนาะในตอนนี้สําหรับมันนี้เนาะราคาสื่อราคาสื่อสําหรับเงินบาทเนาะสื่ออยู่ที่หกร้อยสี่สิบหกจุดเก้าสิบเก้ากีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองเนาะอ่าราคาขายออมกิจทีหกร้อยห้าสิบเก้าจุด 92้าสิบาทเก้อกีบตัวหนึ่งบาทเองเนาะอเมริกาอ่าติดลบอยู่ที่อ่า1.01นั่นเองเนาะเงินบาทถือว่าปรับตัวลงอีกแล้วทุกคนกัภายในหนึ่งอาทิตย์เนาะอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือเงินบาทก็คือปรับตัวลงเรื่อยๆเนาะอันนีกน้กามือนี้ก็อ่าเป็นสัป,ปดาห์อ่าคือสัป,ปดาห์ใหม่เนาะก็คือว่าสิ้นเดือนนั่นแหละเนาะกะ็ปรับตัวลงมาอีกเนาะ อ่าสำหรับเงินดอลลาร์เนาะรับซื้ออยู่ที่9,899กรีดต่อหนึ่งดอลลาร์เนาะราคาขายออกอยู่ที่9,242กรีดต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองเนาะมนิก็บวกขึ้นมา4นั่นเองสําหรับเงินดอลลาร์อ่าสำหรับเงินยูโรเนาะมนิรับซื้ออยู่ที่อ่า9,3657กรีดต่อหนึ่งยูโรนั่นเองเนาาะอ่ราคาขายออกอยู่ที่ เก้สามนแปดรอยเก้าสิบห้ากีต่อหนึ่งยูโรมณีกาติดลบยูทีอ่าหกสิบเอ็ดนั่นเอง,เองเนอกสำหรับเงินยูโรอ่าสำหรับเงินยูนนอมณีรับสื่ออยู่ทีสามพันสี่สิบเก้ากีบต่อหนึ่งยูนเนาะราคาขายออกยูที 3, อ่าสามพนอ่าหนึ่งร้อยสิบกีบอ่ต่อหนึ่งยูนนั่นเองเนาะราคาติดลบอยูแปดนั่นเองสำหรับเงินยูนเนาะมนีกาถื่อว่า ถูกสกุลเงินเนาะก็ได้ปรับตัวลงเนาะมีแต่เงินตัวล์ที่ว่าบวกขึ้นมาอีกหน่อยเนาะอันนี้ก็คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดของวันจันทร์วันที่8ตุลาคมนั่นเองเนาะวันนี้เราก็ได้ข้อมูลจากธนาคารอะไรเนาะเราก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ขู่กันเนาะแต่ว่าบวูหรือล้านหาแหลกข้างนอกนี่เขาแหลกกันเท่าไดเนาะต่วาบางหารกับชิดอยุ่ประมาณท่า1,000บาทกับชิดอยุ่ประมาณ อ่หกแสนหาหรือหากแสนหกนี่ปร,นน 1, นนนประมาณนี้นะทุกคนเนาะต่อหนึ่งพันบาทนั่นเองเนาะอ่ะเ่าก็มาอัปเดตประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็อย่าลืมฝากทุกคนอ่ากดติดตามเด้อทุกคนเนาะใครยังไม่กดติดตามก็ฝากทุกคนกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่าขอคนละหนึ่งไลค์เนาะทุกคน,นเนาะอ่าเ่าก็อนเฉลมีกำลังใจเห็ุคลิปสมือเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อสบายดี